ข้าวยี่ห้ออะไรนะฮะข้าวผัดปูยี่ห้อไดโนเสาร์
ข้าวอะไรนะ ไม่เคยได้ยินอะ
แพงที่สุด
จากไหนเนี่ย
ได้ยโส
ยโสนะ
หายากมาก
หายากมาก
ปีหนึ่ง8 เดือนแค่นั้นเอง
สวัสดีครับผม ปั่นป่วนchannel นะครับ วันนี้อยู่ที่ตลาดเซียรังสิตนะ ก็ตรงข้างหน้าผมเนี่ยนะครับเป็นห้างสรรพสินค้าเซียรังสิตห้างใหญ่นะย่าน รังสิตนี่เลยนะครับ และตรงนี้ก็เป็นตลาดโซนตลาดเลยนะตลาดของกินนะ นี่และลุงอ้วนนะครับ ข้าวผัดปูนะชื่อดังเนี่ยตัวเป็นเสียงจริงตัวจริงนะครับ
ของจริงของจริง
ของจริงนะของจริงนะครับ
ผิดหวังมาเอาตังค์คืน
ผิดหวังก็ตั้งคืนจริงเปล่า นะที่
ซื้อไป 100คืน500
นะซื้อ100คืน500คืน5เท่าอ่ะบอกให้เลยนี่นะ สะดุดตามากนะคือเห็นลุงอ้วนแกผัดด้วยนะนี่กระทะดูกระทะแกนะ นี่เชฟรอนนะครับกระทะเชฟรอนนะ แกก็ผัดนุ่มๆนวลๆผัดไปแบบโอ้โห ผมดูแล้วนะสนุกนะ แล้วก็ อ่ะไม่พูดเยอะนะดูลุงอ้วนแกผัดแล้วกันนะ จะแตกต่างจากที่อื่นไหมก็ดูกันนะครับ
ข้าวยี่ห้ออะไรนะฮะข้าวผัดปูยี่ห้อไดโนเสาร์
ข้าวอะไรนะ ไม่เคยได้ยินอะ
แพงที่สุด
จากไหนเนี่ย
ได้ยโส
ยโสนะ
หายากมาก
หายากมาก
ปีหนึ่ง8 เดือนแค่นั้นเอง
ยี่ห้อมันใช่ไหมไดโนเสาร์
ใช่ส่วนมากลงโรงแรมใหญ่ๆเขาจะใช้กันโรงแรมใหญ่มันถึงไม่พอไง
อ๋อ นะครับ
ต้องเป็นข้าวเก่าข้าวเก่านะฮะข้าวเก่าได้เอาข้าวเหนือนะ
โอ้โหลูกค้าลุงหน้าร้านเต็มเลยอ่ะ
ไม่ได้
ใช้ได้นะครับนี่ข้าวผัดปูผัดไทยผัดไทยอยู่ไหนอ่ะ
น่าทำตอนอยู่นู่นเดี๋ยวผัดเดี๋ยวผัดให้ดู
ผัดไทยก็มีเดี๋ยวก็ผัดไทยนะเดี๋ยวผัดให้ดูท้าเลยนะครับนี่กล่องละ50 บาทนะครับนี่ นั่นใครลูกสาวไหม
แม่ของลูกสาว
แม่ของลูกสาวแม่ ดูยังไม่ดูยังไงนี่ยังสาวอยู่เลยเนาะในแม่ของลูกสาวนะครับนี่นะ นี่ใช่ไหมข้าวไดโนเสาร์อ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่ ไข่เข้าไปโอ้นี่ไข่เจียว เรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็เทใส่เข้าไป
เดี๋ยว
เมนูนี้อะไรเนี่ย
ข้าวผัดปูเนี่ยแหละ
ข้าวผัดปูเนี่ยนะ โอ้นี่นะท่านผู้ชม
เหลืองทุกเม็ด
มันพิเศษมันยังไงข้าวไดโนเสาร์
มันต้องนุ่มต้องนุ่ม
นุ่ม
แล้วผัดข้าวเม็ดเล็กๆเม็ดข้าว
โอ้ อุ้ย
แพงหน่อยนะคนละราคามัน
สังเกตดีๆนะ เม็ดมันจะยาว
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยาวกว่าข้าวหอมมะลิเนาะ
ใช่ครับอ๋อหอมมะลิเนี่ยเหรอหอมมะลิอย่างดีเลยล่ะ
อ๋อ เพราะ หอมมะลิอย่างดีนะ
อย่างดีเลย
แต่ที่ผมกินหอมมะลิเม็ดมันจะสั้นๆนะ
เนี่ย
เออ
ไม่ยี่ห้อเนี้ยเฉพาะยี่ห้อนี้มันหายาก
อ๋อหายากแล้วถ้าไม่
มันจะหมดไงก็กลายเป็นข้าวใหม่ข้าวใหม่ใช้ไม่ได้
ทำไมมันเหนียวนะ
ใช่ใช้ไม่ได้ต้องเป็นข้าวเก่าเก่าอย่างเดียวใช่
อ๋อ เหรอครับ
ข้าวเก่าบางคนไม่รู้ข้าวเก่าครับข้าวใหม่เป็นไงข้าวเก่าราคามันแพงสูงกว่าข้าวใหม่เก่า
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าไอ้นี่
อืม
ข้าวไดโนเสาร์มันไม่มีขายทำไงอ่ะ
ต้องใช้นะมันมาใช้เขามี สำรองของลงไอ้ลงสีเดียวกัน
อ๋อ นะ
ใช้สามเต่า สามเต่าสามเต่า
โอ้โหผมงง
นี่บอกไว้เลยนะเราจะรู้คนทำขาวข้าวจะ
พูดมานี่ผมมึนตึ๊บเลย
ไม่รู้ไงส่วนมากไปไอ้สาวไหว้สาวเสาให้เสาให้อย่างเดียวไม่ได้
อ๋อ
อย่าได้ทำ
โอ้นี่เนยใส่เยอะด้วยนะนี่เนยนี่ใส่ไม่กักเลยอ่ะจะให้ดูหน่อย
พอประมาณ อื
โอ้โห
ม
channel แล้ว
หอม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 
หอมไหมได้กลิ่นไหม
นะ นี่ตะโกนกันปั่นป่วน channel นะครับ
โอ้ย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 เละเลยป่วนป่วนเลยนะเนี่ย
นี่นะเนี่ยช่องผมต้องถ่ายแบบปั่นป่วนอย่างนี้แหละ แบบปั่นป่วนอย่างนี้แหละ นะครับ นี่นะฮะ นี่ลุงอ้วนอันนี้ป้าอะไรเนี่ย
ป้าผอมอ่ะนะ
ป้าผอมใช่ไหม <laughs> ลุงอ้วนป้าผอม
ดีหน่อยป้าเอ้ย
นะ
โอ้โหป้าหอมเลยเหรอ
ลุงอ้วนอายุเท่าไหร่นะ
65 ปีเนี่ย
65อุ้ยป้าผอมเท่าไหร่เนี่ย
40 กว่า42
ใช่เหรอทีแรกผมดูนึกว่า30กว่านึกว่าเป็นลูกนะ เลยถามว่าลูกไหมนะ
ไม่ใช่
ปูก่อนป้าปูก่อน
นี่นะ
แล้วก็ขึ้น ข้าวผัดปูค่ะสปาเกตตี้ค่ะ
เสร็จไปแล้วนะครับโอ
ต้องดูผัดจะดูผัดร้อนมาเดี๋ยวผัดให้
้ยนี่ท่านผู้ชม มันลุยเลยนะมันลุยเลยนะ
เห็นไหมนุ่มร่วนอร่อยไม่มัน
นุ่มร่วนเลยนะ
ไม่มันเลย
ไม่เกาะเป็นก้อนเลยนะ
ไม่มีพริกไทยไม่ใส่ผงชูรส
ไม่มีพริกไทยไม่ใส่ผงชูรส
อย่าไปใส่พริกผงผลไอ้พริกไทยมากนะเจอปูไม่ดีมันถึงเขาต้องใส่พริกไทย
อ้าว
เขา
อ๋อ
กบกลิ่นปู
กบกินปู นี่แสดงว่าปูเราสุดยอดเราไม่ต้องใช้อะไรมากบเลยนะท่านผู้ชมถ้าได้ซื้อรับประทานไปแล้วเนี่ยบอกให้เลยว่า
สุราษฎร์
ปูเน้นๆใช่ไหมกินนะ
หอมไหมล่ะหอมไหมล่ะ
หอมหอมหอม
ขึ้นเลยแม่
นี่นะลูกค้าก็ โอ้ย
กัดตัวกัดตัวผัดต้องเอาดูก่อนเดี๋ยวถ้าอยู่เดี๋ยวผัดไทยให้ดู
จะเป็นลมย่างลุงอ้วน
ไม่มีโอ้โหรับรอง
ไม่มีรับรอง65ผัดอยู่หน้าเตาร้อนๆนะครับ เนี่ยลุงอ้วนนะครับ ข้าวผัดปู
รับเป็นไรสั่งทำ
ขายที่นี่ที่เดียวใช่ไหมครับมีขายที่ไหนไหม
ปัจจุบันตามสภาพเศรษฐกิจต้องตรงนี้แล้วต้องแค่นี้แหละเพราะว่า
ตรงนี้แล้วนะ ไม่เปิดร้านแล้วเนาะ
ยัง
ยังนะ
เศรษฐกิจ แต่ผมอยู่นี่มานานแล้วอยู่นี่มานานแล้ว
ขายวันไหนมั้งครับลุงอ้วนครับ
ทุกวันครับ
ทุกวันเลยนะ
ทุกวันเลย
เริ่มกี่โมงครับ
ดีที่สุดก็คือบ่ายสามดีที่สุดบ่ายสองบ่ายสามกำลังดี
บ่ายสองบ่ายสามแล้วก็เลิกตอนไหนเนี่ย
2 ทุ่ม
2 ทุ่มนะ
ค่ะสอบถามได้ค่ะ
เตรียมข้าวมาเป็นกระสอบไม่ต้องกลัว
ข้าวผัดปูค่ะขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยข้าวผัด
ขายดีอันดับหนึ่งในตลาดเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
แถวนี้น่ะ
เออ
พวกข้าวผัดปูไม่มีใครมาสู้
เออ
มาเปิดได้เดี๋ยวเดียวก็เพน
ผมพูดในตลาดลุงอ้วนพูดถึงแถวนี้เลยใหญ่กว่าตลาดอีก <laughs> น่ะ
บางเจ้าดิบาง ไม่ใช่ ในแถวเนี้ย พวกบางเจ้าดิเขาปงปังปงปัง50 สาขาเนี่ย
เออ
มาเปิดได้ไม่เกิน7 วันต้องปิดหนี
อ่า นี่ดูต่อดูต่อนะครับ
ของจริง
ของจริงนะ ไม่จริงอ่ะไม่กล้าท้าพิสูจน์เลยนะว่าถ้าไม่อร่อยฮะมาตังคืนไป5 เท่าเลยนะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ซื้อ2 กล่อง100 บาทถ้าไม่อร่อยเอาไปเลย500นะ
ไปแล้ว
อ่า อย่างนี้เดี๋ยวผมเอา2 กล่องแล้วอีกชั่วโมงผมมาใหม่บอกไม่อร่อย
ข้าวได้เลย แต่ถ้าห้ามกลับมาซื้ออีกนะ
<laughs> ตามกลับมาซื้ออีก
เราต้องจำว่าไอ้นี่แสดงว่ากินแบบ
<laughs> เออ
ไม่ได้ตั้งใจเอาเงินเนี่ย
ตั้งจะเอาเงินเนี่ยนะใช่ไหม
โอ้ย ตั้งแต่เปิดมาไม่เคยใครมาเอาเงินคืน
นะ
5 เท่าเลย
นี่นะการันตีโอ้โหการันตีขนาดนี้นะ ใช่ไหมครับ
หอมไหมกินเนื้อปู
นี่ หอมหอม
ไม่ใช่ไม่หอมเนยนะหอมปู
หอมสุดเลยนะครับ
หอมเนยก็เนยปูก็ปู
เอาปลาว่างแล้วเหรอ
อันที่จริงเนยมันก็กินเนยกินปูคนละอย่างกันนะคนละอย่างกันใช่
คนละอย่างใช่ไม่เหมือนกันเลย มันจะรู้เอง
เนี่ยท่านผู้ชมมันจะร่วนๆแบบโอ้โหเหมือน ผมนึกถึงข้าวผัดโบราณอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
นะ นะ ผม
กว่าจะได้อย่างนี้ใช้เวลาเป็น10 ปีเหมือนกัน
เหรอ
ไม่มีฟุกนะฮะต้องรู้ ทำอาหารเนี่ยต้องตั้งใจอย่างเดียว
อ๋อ อ้าว
ศึกษาทุกวัน
มันก็แค่ผัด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 ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้
ไม่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
แค่ผัดนั้นไม่ได้นะมันมีเคล็ดลับ
มันต้องมีเขาเรียกว่ามีทั้งสัมผัสด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง
เราจะสัมผัสรู้เลยข้าวได้ที่หรือยัง
ที่เนี่ยผัดเนี่ยทุกกล่องมันก็เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อนาในทั้งกล่องเนี่ย
รสชาติเหมือนเดิม
มันอยู่ทั้งไฟด้วยเนาะ
ต้อง
หลายอย่างรวมกัน แล้วทำไมลุงอ้วนไม่ใช้กระทะเหล็กทั่วไปอ่ะ
ไอ้นี่ดีกว่าประหยัดน้ำมันหมายความว่าประหยัดน้ำมันด้วยคนก็ไม่ค่อยชอบน้ำมันมากเท่าไหร่แล้ว
อ๋อแล้วมันไม่ติดกระทะด้วยเนาะ
ไม่ติดเนี่ย
อ่า
กระทะนี่10 วันเปลี่ยนที
ฮะ
10 วันเปลี่ยนที
ใบเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ได้ถูกนะ
ที่ใบละ300 ซื้อ
เอาใบ 300
เพราะผมของจีนนะไม่เป็นไรหรอก
10 อ๋อแต่เราเปลี่ยนบ่อยไงใช่ไหม10
10วันเปลี่ยนทีนะซื้อทีละ5
วันเปลี่ยนทีนะครับ
ใบ
แล้วเปลี่ยนไปไว้ไหนอ่ะ
ต้องตุนไว้ ทิ้ง
โอ้โหทิ้ง ผมว่างเก็บไว้ให้ผมใช้มันก็ได้10 วันยังใช้ได้เลย
เขาจองอยู่แล้วแม่ค้าจองอยู่
เป็นการจองเขียนลายเซ็นด้วยไหม
เธอไม่ต้องเขาจองก็ไปทำอย่างอื่นได้ไปทอดอย่างอื่นได้
แม่ เอ้า ใครจะไปรู้ต่อไปลุงอ้วนเนี่ยโอ้โห
ดู
ชื่อเสียงเนี่ยกระทะไปประมูลได้ใครจะไปรู้ <laughs> ใช่ไหมแม่
เอาเหรอ
เอางั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวผัดไทยให้ดู ผัดไทยก่อน
นี่ชูนิ้วเลยยกนิ้วหน่อยผัดไทยยังไง
เอาอย่าง
<laughs> นี่ผัดไทยใส่ไข่ก่อนเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ผัดไทย
ใครไม่รู้ว่าโบราณเราไม่รู้ว่าเกิดไม่ทัน
ผัดไทยเนี่ยนะ
ไปถามใครใครก็โบราณโบราณอย่างเดียว
ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรนะผัดไทยเนี่ยผมว่า ความเด็ดมันอยู่ที่น้ำมะขามเปียกไหม
โอ้นี่ไง
อันนี้นะ
นี่ไง
ข้าวผัดปูค่ะ
เห็นมีพริกด้วยเนี่ย
ทุกอย่าง
โอ้เส้นอะไรเนี่ย
เส้นก็ต้อง
สวัสดีค่ะน้อง
เส้นเราต้องลวกไว้หน่อยนึง
อ๋อนี่เส้นยังลวกไม่สุกสนิทใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ต้องทำอย่างนั้นนะ
อ๋อ
ถ้าทำให้อร่อยต้องเป็นอย่างนั้น สไตล์ของผมนี่ก็ผัดกับ
โอ
ถั่วงอกเล้ย
ท่านผู้ชมดูผัดไทยลุงอ้วนนะ
อ้าวไอ้นี่ใส่ไปยัง ใส่ไปยัง
ใส่เส้นใส่ถั่วงอกกันใส่ไข่ไปเจียวก่อนนะเมื่อกี้นะอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
สับหวานสับหวาน
ผักหวาน ไม่รู้จักอะ
สับหวานพอ ไอ้แต่คาโป๊ไข่โป๊สับ
อันนี้ก็เป็นเต้าหู้
เต้าหู้ไข่
ทอดไหมทอดไหม
โอ้เต้าหู้ไข่ที่แบบพวกขายในเนี่ยเหรอ
อ๋อ
อร่อยไปซื้อปลาไปซื้อปลาเขาจะ
อย่างนี้เส้นก็ไม่ติดกันดิ
ไม่ติดอยู่แล้ว
ใช่ไหมเส้นคือเส้นใครเส้นมันเลยนะมันจะไม่เกาะเป็นก้อนเลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง
โอ๊ยเอาตรงๆนะ เพิ่งเคยเห็น
นั่นน่ะเนี่ยบอกแล้วว่า อันเนี้ยรับรอง ร้านใหญ่ๆ
ปกตินะก็ต้องใส่น้ำซอสน้ำซุปก่อนไหมเหรอเนี่ย
นะ
อันนี้น้ำซุปเราใส่ทีหลัง
ผมรับทุบไม่มีแล้ว
อันนี้ เขาเรียกอะไรอะ
เนี่ยละซอสแล้วเนี่ย
ซอสเลยนะ
13ป่าช้า
แล้วโอ้โห
สามชนิด
บอกไปเลย
แค่น่ะ
โอ
สาม้ชนิดเลยกว่าจะได้ทอดออกมานะ
น้ำมะขามใช่ไหมน้ำตาลมาตรฐาน
อ่า
ผมใช้ซีอิ๊วขาวไม่ใช่น้ำปลานะ
อ่า โอ้ไม่มีน้ำปลาเลยนะซีอิ๊วขาว
แล้วก็ที่เหลือก็ต้องเป็นกะทิ
อ่า
เต้าเจี้ยว
อ้าว
เยอะแยะ
ถ้ามีกะทิมีอะไรด้วยนี่ก็ต้องทำวันต่อวันเนี่ย
โอ้ไม่จำเป็นเดี๋ยวนี้
เหรอ
กะทิไม่ต้องเอากะทิสดแล้วกะทิกระป๋อง
อ๋อ
ง่ายๆ
แต่อันเนี้ยถ้าเราไม่หมดเราก็ใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ได้เก็บได้นาน
เก็บได้นานนะ
เก็บ
นี่นะ
ของสุกอยู่แล้ว
เสร็จแล้ว
ยังนี่เสร็จแล้วเอายังไม่จบยังไม่จบ
ใส่กุ้งเข้าไป
นะ
อันนี้คือผัดไทย
ผัดไทย
กุ้งสดก็ใส่กุ้งตัวใหญ่เข้าไป
ใส่กุ้งกี่ตัวครับ
ตัวดึงค่ะ
50 บาทเดียว
50 บาทโอ้โห
ใช่
แต่มากกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วตุ้งก็เป็น10 บาท
คือสังเกตไหม เส้นจะไม่ได้เหลืองแบบผัดที่เขาผัดกันเนาะ
อืม
มันก็จะมีความขาวมีอะไรของ
ใช่ คน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ
เสร็จแล้ว
นี่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปดูตรงนั้นนะครับ
อืม อื
ผมว่าความอร่อยอะมากกว่าใช่ไหม
โอ้อร่อยมาก
อร่อยมาก
แซ่บแซ่บ
ไม่อร่อยจริงไม่กล้าท้านะ
ร้านหนึ่งสปาเกตตี้ด้วยค่ะสปาเกตตี้ชุดหนึ่งค่ะ
ครับ
สปาเกตตี้ด้วยค่ะ
มีสปาเกตตี้ขี้เมาด้วยลืม
เนี่ยลูกค้าตามมาอ่ะสปาเกตตี้ขี้เมาต่อท่านผู้ชม
คนอื่นก็ไม่ยอมกินซอสอื่นก็ไม่ยอมทำก็ไม่ยอมกิน
อย่างนี้เราทำกี่กล่องเนี่ย2 กล่อง
สองกล่องอันนี้สองกล่อง
สปาเกตตี้ต้องใส่ใบอะไรนะใบโหระพา
โหระพา
ใบโหระพาซอสคนละตัวกับ
คนละตัวนะคนละสีนะ
คนละตัว
ขอบคุณค่ะ
นี่สปาเกตตี้ลุงอ้วนนะ
มีทุกเมนูเลยมาที่นี่ครบทุกอย่างเลย
สปาเกตตี้นี่เรามีกุ้ง on top ไหม
กุ้ง มีกุ้ง
มีกุ้งด้วยนะมันจะได้เข้ากันสูตรของเขาเลยเป็นอย่างนั้นนะ
ซอสสูตรเราเอง หอมใบโหระพาหอม
เรียบร้อย
ต่อไปผัดปู
ยังไม่จบยังไม่จบ
อ๋อ
ต้องมีไข่ใส่ด้วย
เอา สปาเกตตี้อะไรใส่ไข่นะ โอ้โหใส่ไข่ด้วย
ของเราเนี่ยพรีเมียมพรีเมียม
อันนี้ไข่สุกประมาณไหนโอ้ทำเป็นไข่เป็นครีมนะ
เห็นไหมหอมไหม ใช่แล้ว
เป็นครีมนะครับไม่ได้สุกเป็นแบบเป็นเม็ดเป็นอะไรแล้วนะเป็นครีมนะไข่
ต้อง
นะครับ นี่นะฮะ
ใครผ่านมาที่เซียก็มาแวะนะฮะอุดหนุนกันหน่อย
อุดหนุนกันหน่อย
มาเอาเงิน5 เท่า
มาเงิน5 เท่าใช่ไหมน่า
เนี่ย
ผัดปูด้วย
ลุงอ้วน นะครับ
แจ๋ว
โอ้โหดูสนุกนะครับผมอย่าลืมนะครับติดตามด้วยนะครับนี่ ข้าวผัดปูลุงอ้วนนะ
รังสิตรังสิตข้าวผัดปูรังสิต
ข้าวผัดปูรังสิตลุงอ้วนนะครับ
ลุงอ้วน
เสียรังสิตนั่นแหละนะตอนนี้นะครับ
อือฮึ
ก็อยู่นะถ้าเนี่ยตลาดมันจะเยอะนะครับท่านผู้ชมครับตลาดมันจะแน่นๆเลยนะ
นะ
เดินเข้ามาประมาณกลางตลาดอ่ะกลางซอยอ่ะเป็นซอยกลางมันจะมีอยู่1
อืม
2 3 4 5 6 7ประมาณ7 แถวเนี่ย ประมาณนี้ท่านผู้ชมดูก็ประมาณกลางซอยนะ ลุงโว้ยก็จะใส่เอี้ยมสีส้มอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ครับเป็นเทียมของทางตลาดแล้วฮะ
ของทางตลาดโอ้ทุกคนใส่สีส้มหมดนะ <laughs> เพิ่งเห็น
ตลาดตลาด
นะเนี่ย
ดูหุ่นก็ได้ค่ะลูกมีคนเดียว
มีคนเดียว ตัวใหญ่สุดนะแล้วท่านจะได้ยินเสียงไม่อร่อยกินฟรีนี่แหละท่านจะเหลียวหลังหันมาซื้อแน่นอน
การันตีการันตี
นะครับการันตีนะครับ อันนี้เหมือนเดิมใช่ไหมข้าวผัด
เหมือนเดิมข้าวผัดปูเหมือนเดิม
ข้าวผัดปูนะดูไปหลายชุดแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายหน้าร้านให้ท่านผู้ชมดูนะเราจะได้รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะฮะข้าวผัดปู อะไรนะ กุ้งสดนะลุงอ้วนนะครับโอ้โหลุงอ้วนเนี่ย นี่นะครับ 0815440852จัดงานจัดอะไรที่ไหนก็เรียกได้นะครับนี่ข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้ง
ช็อปผ่าน Shopee
นะสปาเกตตี้เมากุ้งผัดไทยกุ้งสดนะครับนี่นะฮะ
โรบินฮูด
สั่งได้ค่ะ
โรบินฮูดนะไลน์แมนอะไรต่างๆเนี่ยสั่งได้เลยนะครับนี่นะ
ดูในเฟซได้ถ้าในเฟซได้
ข้าวผัดปูรังสิตนะครับ
ในเพจข้าวผัดปูรังสิตลุงอ้วนค่ะ
นี่ ตามนี้เลยนะครับลุงอ้วนนะก็จะใส่กล่องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราไอแอปพลิเคชัน LINE MAN อะไรโรบินฮูดกล่องแบบนี้เลยใช่ไหม
มีโรบินฮูด ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
ไม่มีลดขนาดนะ
ไม่มีรถค่ะ
ไม่มีขนาด
ขนาดนี้เลย
ท่านผู้ชมครับถ้าจะสั่ง LINE MAN สั่งโรบินฮูดสั่งอะไรก็แล้วแต่ตามไอเนี่ยนะ
ช่องทางเลย
ตามช่องทางพวกนี้นะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ โดยปกติแล้วอาจจะมีการลดปริมาณคุณภาพแต่บอกท่านผู้ชมเลยว่าอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่อย่างนี้เลยแล้วที่ร้านใช้ไข่ของ CP นะคะไข่ไม่ใช่ไข่ตลาดสดนะไข่อย่างดีเลยนะคะ
ไหน
เบอร์
ไข่สดเลยนะไข่สด
ใช่ไข่สดเลยนะคะ CP นะคะ
ไม่หมดอายุนะ
ไม่หมดอายุค่ะวันต่อวันเลยค่ะ
นี่นะครับนี่ท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านสั่งท่านจะได้แบบนี้เลยนะคือหน้าร้านเป็นยังไง
ใช่
แอปพลิเคชันไปส่งหน้าบ้านเป็นแบบนั้น
ได้ ใช่ค่ะ
นะครับ คือไข่นานกับไข่ไม่นานนี่รู้เลยนะ
รู้เลยไม่ใช่ไข่ตลาดสดเราใช้ไข่
ใช่
นี่ของ CP
CP
เนี่ยเอามาดูหลังร้านนะผู้ชม
เราใช้ไข่
ดูยี่ห้อ
เนี่ย
CP เห็นไหม
CP สแกนทุกลูกเลยค่ะเราใช้ไข่อย่างดีเลยแพงสุดนะคะอย่างแพง
โอ้ นี่ อย่างแพง
ใช่ค่ะไข่อย่างดีไม่ใช่ไข่ตลาด
โฆษณา CP ไม่ได้ตังค์นะครับ
เดี๋ยวให้เจ้าสัวมาตอนส่งให้หน่อย
เจ้าสัว
ใช้ไข่อย่างดี
นี่ เราก็ใส่ถุงใส่อันนี้มีเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม
มีค่ะ มีเครื่องเคียงทุกอย่างค่ะ
นะครับ นี่นะ
หอมอร่อยทุกเล่น
หอมอร่อยนะครับ
แต่ผัดไม่ทันส่วนมากข้าวผัดปูจะขายดีสุด
อ๋อเพ
ใช่ค่ะข้าวผัดปูจะไม่ค่อยมีวางเพราะบางทีลูกค้าจะสั่งไว้ก่อน
ราะว่ามันหอมนะข้าวผัดปูนะ
ใช่ เราใช้ปูสดนะคะไม่ใช่ตลาดไทยหรืออะไรนั่นสั่งตรงจากสุราษฎร์
เหรอ
เนื้อปูจากสุราษฎร์นะคะ
อ๋อ
จากชาวบ้านที่แก่มาเลยเราไม่ได้ใช้ปูตลาดนะ
เหรอเราไม่ได้ไปตลาดสดใช่ไหม
ใช่ ไม่ค่ะปูเนื้อปูจากสุราษฎร์เลยที่ทะเลมาเลยส่งมาตรงมานี่เลย
ไม่ใช่ใช่ไหม
เนื้อปูกล้ามอ่อน
โอ้
ใช้ปูเป็นก้าม
ปัจจุบันน่ะ
กันเชียงเปล่า
กันเชียงมันแพงไปหน่อยไม่ไหวแต่นี่ก็อันดับ2นะรองจากกองสางอ่ะ900นะกิโลอ่ะ
อ๋อ อ๋อ 900
ใช่ค่ะเนี่ยเนื้อปูจะเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ นี่
เนี่ยซูมเนื้อปูจะเป็นแบบ
ท่านผู้ชมนี่เนื้อปูนี่นะครับ
ใช่ค่ะเนื้อปูที่ผัดจะเป็นแบบเนี้ย
ไม่ธรรมดามันชิ้นใหญ่กว่านี้แต่เราดึงไปหน่อยแล้วกันไม่ไหวแล้ว
อ๋อนี่มีเนื้อปูเห็นเลยนะ
ใช่เนื้อปูผัดในข้าวนี่เลยค่ะเนื้อปูจะอยู่ในข้าว
นี่เนื้อปูจริงๆเลยอ่ะนะ
ใช่เนื้อปูอยู่ในข้าว
ครับ โอ้ยหอม
หอมหมดแล้วหอมจริงๆของดี
โอ้กลิ่นปูสุด นะครับ
ไม่ต้องไปใส่พริกไทยอะไรนะไปกบกินนะแต่โอ้โหอุตส่าห์ซื้อกิโลละ900กว่าบาท ไม่ใช่ราคาตลาดนะราคาส่งนะราคาตลาดตายเลย
นะครับ
ใช้ปูอย่างดีค่ะ ไม่มีเศษกล้าง
จำไว้ขายข้าวผัด
เป็นเนื้อจะปกติร้านอื่นจะมีเศษข้างในแต่ร้านเราไม่มีเศษ
ใช่
การันตีเลยไม่มีเศษค่ะ
สุดยอด
เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานได้
นะครับ
เด็กทานได้
เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับนี่นะ
จำไว้เลยข้าวผัดต้องข้าวอันดับหนึ่ง
รับอะไรคะ
สั่งอะไรนะครับ
ข้าวอะไรนะเมื่อกี้ไดโนเสาร์
ปูสแกนไหมคะ
ไม่ใช่ข้าวต้องดีที่สุดก่อนอันดับถ้างั้นผัดยังไงก็ไม่อร่อย
ค่ะ
อ๋อ
ขายข้าวผัดก็ต้องข้าวใช้ข้าวอย่างดี
ก็ชื่อมันแล้วข้าวผัดใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นยี่ห้อข้าวและคุณภาพข้าวมาก่อน
ใช่ไปหาก่อนมันแพงกว่าหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ขอนิดนึง
ใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ลูกค้าจะได้กินอย่างเต็มที่
อ๋อนี่นะ ผู้รู้จริงนะกูรูเรื่องข้าวผัดปูเลยนะครับนี่นะอยู่ที่ตลาดเซียรังสิตนี่เองนะ
ถามลูกค้าก็ได้ค่ะทานทุกวันเลยลูกค้าประจำค่ะทานทุกวัน
ลุงอ้วน อ่ะ ไหนถามเลย
ถามลูกค้าเลย
สวัสดีครับ
ดีครับ
ทานทุกวันค่ะออกรายการ
ครับ
ตอบแบบไม่ต้องเกรงใจเจ้าของร้าน
ไม่ต้องเกรงใจแม่ค้านะคะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็อร่อยดีครับ
ซื้ออะไรครับเป็นประจำเนี่ย
ข้าวผัดปูครับ
ข้าวผัดปูนะ
ใช่ครับ
ครับ ตอบเกรงใจป่ะไม่รู้
ไม่เกรงใจ
<laughs> ไม่เกรงใจนะนี่
50 บาทค่ะ
นะครับ
ซื้อทุกวันส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำค่ะที่นี่
นี่ลูกค้า
ปูก็มีนะเรื่อยๆนะ
อ๋อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ทุกวันเนี้ยนะ อะไรมันก็50 บาทขึ้นแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะได้
แล้วเราก็ขายแค่50 บาทเนี่ยใช่ไหมแล้วของดีนะครับคือท่านผู้ชมได้ไปคือคุ้มคุ้มคุ้มนะ
50 บาทค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยสุดทางสุดท้ายแล้วนะครับคุยกับลุงอ้วนมาเป็นวักเป็นเวรเลยนะก็ นี่นะยังไม่รู้จักลืมชื่ออะไรนะ
ลุงอ้วนนั่นแหละ
ลุงอ้วนค่ะ
แล้วเนี่ย
พัด
น้องพัดค่ะน้องพัด
น้องพัด
ถ้าอยากเจอตัวจริงก็มาได้นะคะ ที่ตลาด สดหน้าเซียรังสิตค่ะ
เซียรังสิต
ค่ะ
นะครับ ก็การันตีเหมือนเดิมถ้าไม่อร่อยมาเอาคืน5 เท่าเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ นะครับผมโอเคนะครับผมทุกท่านนะครับโชคดีร่ำรวยเงินทองนะไม่เจ็บไม่จนนะครับสวัสดีครับปั่นป่วนchannel นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบาย